คันนี้ซื้อนานยังครับ
ไม่นานค่ะ
ประมาณ
สองสาม เดือน
มีเสียยัง
ไม่เลยค่ะ
ยัง อ่าแค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยที่อยากจะบอกว่า
แล้วจะแล้ว <chuckles>
เอาสามเดือนถ้าคนบอกก้องแก๊งอ่ะ
มันไปตั้งแต่เอามาใช่ค่ะ
ใช่เพราะรถเก่าบางทีสามเดือนนี่ไปแล้ว
ใช่
ทุกระบบจบที่คันนี้ครับผม
โอ้โห
โอ้โฮ
สุดยอดจริงๆ
ชอบ ตอนแรกที่คิดจะซื้อ Lonking อะ เคยแบบกังวลใจไหมคะ เพราะว่ามันเป็นรถมาจากจีนอะไรแบบเนี้ย
เออหลายคนกลัวนะที
ใช่ใช่
อืม
แรกรถจีนรถจีน
หลายคนกลัว
สำหรับผิงไม่เลยค่ะสำหรับผิงเนี่ยคือเขามี
เงี้ย
spare part ให้เราแน่นอน เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกในแบรนด์ที่ ครบวงจรค่ะ
After Service
ตัวนี้เราก็จะไม่ไม่ไม่น่าห่วงอะไร
คือเดี๋ยวนี้หลายๆอย่างอ่ะไม่ต้องพูดถึงรถเครื่องจักรหนัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเราไปพูดถึงแค่รถไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
ใช่
มันก็ผลิตเมืองจีนทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
เพียงแต่ว่าใครคุม
ใช่
ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถูกครับ
ใช่
อย่าง Lonking ของเราเนี่ยก็มีวิศวกรญี่ปุ่นคุมอีกทีหนึ่งซึ่งเขาจะดูหมดเลยเรื่องขั้นตอนการผลิตรายละเอียดต่างๆเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรที่ไปแพ้กับคนอื่นเลย ทุกอย่างมาผลิตในประเทศจีนมันมีโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจคุณลดต้นทุน แล้วก็ไปทำกำไรได้กับกับส่วนต่างๆ
ที่สำคัญคือแบรนด์ Lonking เองเนาะ ก็เป็นเครื่องจักรที่กำลังมาแรงในตลาดเครื่องจักรกลหนักตอนนี้นะคะ แล้วก็มีการใช้งานอย่างแพร่หลายทั่วทุกทวีปทั่วโลก ส่งออกไปหลายหมื่นคันต่อปีค่ะพี่โน่
เนี่ยภูมิใจแทนเลยนะ
ใช่ ภูมิใจใช่ใช่
คือเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ต้องยอมรับอ่ะเทคโนโลยีจีนเขาก็ไม่ได้แพ้ใครแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
โรงงานที่ผลิต Lonking เนี่ยก็มีเนื้อที่โอ้โห
ค่ะ กว้างใหญ่มาก
สามจุดสาม ล้านตารางเมตรนะที่ไปดูงานมาเนี่ยมีการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของฮ่องกง
ตารางเมตรใช่ค่ะ อืม โอ้
ซึ่งของฮ่องกงนี่ก็คือ international แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมมันคือคือระดับโลกแล้วเขามีสถานะบริษัทที่แข็งแกร่งมีความมั่นคง
น่าเชื่อถือ
น่าเชื่อถือแน่นอนประเทศไทยเราก็มีการนำเข้าโดย
ค่ะ บริษัท Inframax ค่ะ
Inframat Inframat ก็เป็นบริษัทเพื่อนซึ่งเรียนกันมาตั้งแต่ประถมนะ
ค่ะ
มันก็เป็นอะไรที่ยืนยันได้แล้วก็ผมรู้จักนิสัยเพื่อนผมดีคือขายของไปแล้วเขาดูแลตลอด
ค่ะ
ดูแลจริงๆ
จริงๆแล้ว Lonking อะค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องของพวกอะไหล่เนาะ แล้วก็ในส่วนของพวก part ประกอบอะค่ะ ใช้รถได้อย่างเต็มที่ เพราะว่า Lonking ผลิตอะไหล่เองตั้งแต่ต้นจนจบเลย อะไหล่ main หลัก มอเตอร์สวิง มอเตอร์ตัวเดิน ปั๊ม main control valve พวกนี้เราก็ผลิตเอง
กระบอกไฮดรอลิกก็ทำ
กระบอกไฮดรอลิกด้วย ใช่ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้คือวิศวกรญี่ปุ่นเป็นคนดูแลทั้งหมด
ใช้หุ่นยนต์ผลิต
ใช่ใช่ค่ะ นอกจาก Lonking จะผลิตแล้วก็ประกอบอะไหล่เอง ก็ยังมีการผลิตอะไหล่ โอ อี เอ็ม เพื่อส่งออกให้กับโรงงานรถขุดนะคะ ที่อื่นๆอีกด้วย ดังนั้นอะไหล่ Lonking ที่ผลิตเองตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยค่ะ จะควบคุมคุณภาพในการผลิตทุกขั้นตอน มั่นใจเชื่อใจได้เลยว่า Lonking มีอะไหล่ที่ได้รับมาตรฐานอย่างแน่นอนค่ะ
นะแล้วเรามีอะไรทดแทนตลอด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญใช้ง่ายนะคะ
อ่า
เพราะว่าเอ่อที่ hub ของคุณเบียร์อีกที่หนึ่งอะค่ะ เป็นผู้หญิงขับ
อุ้ย
ค่ะ เป็นผู้หญิงขับด้วยใช่ค่ะ
อยากถ่ายจังเลย เอออยากเห็นผู้หญิงขับบ้างอ่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะ เป็นผู้หญิงขับ
เพราะว่า ถามคนขับหลายคนเขาบอกขับง่ายสะดวกแอร์เย็น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
อ
มีเพลงฟังค่ะ
อันนี้
่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต้องสมัยก่อนนะไม่ได้สนใจคนขับ
confirm ใช่ครับ
แอร์เสียก็ไม่ซ่อมด้วยเมื่อก่อนนะนะฮะเปิดหน้าตรงหน้าต่างกันฝุ่นก็นี่ในนี้แอร์เย็น
ค่ะ ค่ะ แอร์เย็น <chuckles>
ถูกไหมขับสบาย
สบาย
Lonking พร้อมบริการลูกค้านะครับทุกซอกทุกมุมทั่วประเทศจริงๆเรามีสาขาที่คอยให้บริการเนี่ยคุณไม่ต้องรออะไรนานเลยบางทีแบบรอกันเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยมาก่อนมันไม่ได้
ใช่อันนี้เราไม่ต้องรอ
นะเราจะมีช่างที่มีประสบการณ์ผู้เชี่ยวชาญมาให้คำปรึกษาตลอด
อือฮึ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเรื่องของ
ค่ะ
service เนี่ย Lonking ของเราเนี่ยสบายใจหายห่วงรวดเร็วทันใจแน่นอนอืม
รวดเร็วทันใจ ค่ะ
ตั้งแต่ใช้มานี่คันนี้ซื้อนานยังครับ
ไม่นานค่ะ
ประมาณ
ประมาณได้สองสามเดือน
สาม เหรอประมาณสาม
ค่ะสองสามเดือน
มีเสียยัง
ไม่เลยค่ะ
อย่าง
อ่าแค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยที่อยากจะบอกว่า
แล้วจะแล้ว <chuckles>
เอาสามเดือนถ้าคนบอกก้องแก๊งอ่ะ
มันไปตั้งแต่เรามาใช่ค่ะ
ใช่เพราะรถเก่าบางทีสามเดือนนี่ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณซื้อรถเก่าอ่ะหนึ่งเดือนก็
เดือนเดียวก็ไปแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ไปแล้วนี่ยืนยันเลยนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คนใช้คุณไปซื้อรถเก่าอ่ะบางทีเดือนหนึ่งไปแล้วต้องเรียก
ค่ะ
ใช่
service แล้ว
ใช่
นะแล้วก็พอจอดปั๊บหยุดทำงานนี่คือมันหายไปเลยถูกไหมอันนี้หายไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นนะวันนี้ไหนๆเราก็อยู่ตรงนี้แล้วกับเครื่องจักรลอง Lonking ของเราเ
ค่ะ ใช่ ลองคิงค่ะ
ค่ะ
พราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูการทำงาน
ค่ะ
ว่าใช้งานยังไงในโรงรีไซเคิลแห่งนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับขออนุญาต
ได้ค่ะ
ลองเปลี่ยนหัวให้ดูได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับ
อยากเห็นรบกวน
ยินดีค่ะ
ได้ครับได้ครับ
นะครับรบกวนผู้บริหารทั้งสองท่านเลยถ้างั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
อ้าวเราคุยกับผู้บริหารไปแล้ว
ค่ะ
เราต้องมาคุยกับผู้ใช้รถ
ใช้งาน ใช่ค่ะ
คนใช้ใช้รถจริงๆเลยดีกว่านะครับกับ
อือฮึ
ซี ดี เอ็ม หกศูนย์แปดห้าดับเบิลยู
หกศูนย์แปดห้า ดับเบิลยูค่ะ
นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีขนาดกระทัดรัดนะ
น่าใช้
ก็ต้องมาถามเขาตอนเราคีบตอนอะไรเนี่ยตัวนี้คีบดีไหม
ดีอยู่ครับ
ดีเยอะไหมคีบได้เยอะไหมตักได้เยอะไหมคีบได้เยอะไหม
ก็เยอะอยู่ครับ
เยอะขับล่ะ
เป็นไงบ้าง
ครับ
ครั้งแรก
นิ่มดีครับ
เวลาเราคีบเราเราได้ดันงานข้างล่างไปด้วยนะ
คือมันดันไปแล้วจะได้คีบได้เยอะไงถ้าเกิดเราคีบอย่างเดียวมันก็ไหล อ่าตัวนี้มันจะมีตัวดันหน้าใช่ไหมดันดันไปแล้วก็คีบมันก็จะได้ได้ได้เยอะขึ้น นะผ่อนแรงเยอะไหมถือว่าเยอะเลยใช่ไหม
เยอะครับ ครับผมตัวนี้ดีครับ
ดีใช่ไหม
ครับผม
เป็นเมื่อก่อนเปลี่ยนหนักกว่านี้อีก
ยากเลย
ครึ่งชั่วโมง
ครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันไม่กี่เป็นเป็นนาทีเท่านั้นเองใช่ไหมแล้วเห็นมีประแจตัวเดียวเปลี่ยนกัน
ง่ายแล้ว
<laughs> แล้วหัวดูดแม่เหล็กอะดีไหม
คือไม่ต้องเอาไปสัมผัสกับงานเลยคือแบบ
อยู่ห่างๆ
ห่างกันกับครับมันก็จะดูดขึ้นเอง
อ๋อ จับงานดีไหมคะ?
อ๋อ
ครับผม
โชเฟอร์เย็นไหมแอร์
เย็นครับ
เย็น
แอบหลับหรือเปล่า?
ไม่
<laughs>
โอ้ถ้าเป็นรุ่นเก่านะไม่มีแอร์แบบโอ้โหรถเครื่องจักรเก่าอะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะร้อน
แอร์ไม่เย็นนี่แอร์เย็นมีวิทยุฟังใช้หน้างานไหนบ้างเนี่ยตอนนี้คันนี้ลัง
ลังกระดาษ
ลังกระดาษแล้วก็ขวดครับ
แล้วก็พวกขวด
ขวดเพชร
ขวดเพชรเหลือแต่แก้วแก้วยังไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย
เดี๋ยวต้องเอาไปลองใช้กับแก้วดู แก้วนี่ต้องใช้อะไรหัวตักบุ้งกีเพราะแก้วนี่มันมีทั้งแก้วแตกแก้วอะไรด้วยไง
ผู้กี่ครับ จะต้องเป็นแบบรถสิบล้อเอาแก้วมาแล้วเราก็จะ
ออกไปตักจากรถ
ครับตักโกยลงจากรถ
อ๋
โกยลงข้างลง
ครับผม
อ
แล้วทีนี้พวกเรียกก็จะเอาพุ่งกี่ไปดัน
อ๋อ ค่ะ
อีกทีนึงหรือไม่ก็เอาตัวนี้ดัน
ตัวนี้เป็นหัวฉีดครับ
ครับผม
อ่าตัวหัวฉีดนี่ยืนยันว่ามันประหยัดกว่าคาบูแน่
ครับผม
ถ้าคาบูมันก็เหมือนรถยนต์นะนะ
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนรถคาบูมันก็กินน้ำมันกว่าอยู่แล้ว
อันนี้เขาก็พัฒนาขึ้นมาอีกขั้น
ดูแลรักษา
เป็นยังไงบ้าง?
เรื่องเน้นน้ำมันไฮดรอลิก
คอยเช็คใช่ไหม
ครับผม
อ่าเพราะว่ามันเปลี่ยนหัว
เพราะว่ามันมันมันเปลี่ยนเวลาเป็นหัวมันจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยครับผม
มันเนี่ยเลยอ่าอันนี้เราก็ต้องคอยตามหน่อยแต่ว่าจริงๆอะ
ใช่
service เรายี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้เมื่อกี้ถามผู้บริหารแล้วยังไม่เคยเสียเลยสามเดือนแล้ว นี่ก็เป็นเป็นเรื่องราวนะครับที่ยืนยันจากคนคนใช้รถเราอ่ะฝากนิดนึงได้ไหมสำหรับคนที่กำลังมองหารถอยู่ตัวนี้โอเคไหมในฐานะคนใช้งาน
อืม
โอเคครับ
โอเค
แนะนำเลยใช่ไหมคะว่าต้องเป็นตัวนี้รุ่นนี้
ครับผม
คันเดียวจบครบเครื่อง
อืม อา
โอ้โห นี่นี่คันเดียวจบครบเครื่อง
เสียงยืนยัน ค่ะ
อุ้ยสุดยอดสุดยอดแล้วจะจะเดินห่างไปไหนเราอยู่นี่เอออยู่นี่เออนะอันนี้เป็นเป็นการยืนยันจากตัวจริงเสียงจริงผู้ใช้จริงๆนะ
<laughs> เขยิบเข้ามาได้ ผู้ใช้งานจริง
ทุกระบบจบที่คันนี้ครับผม
โอ้โห
โอ้โฮ ชอบ
สุดยอดจริงๆวันนี้นะครับอะไรเล็กๆน้อยๆมอบให้นะครับทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ร่วมรายการกับเรานะครับมาถึงช่วงท้ายรายการแล้ว episode หน้าคอยติดตามนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ว่า
ว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ
ค่ะ พี่โน่
แต่ที่แน่ๆจำเอาไว้เลย Lonking เครื่องจักรที่ใช่
ที่ใช่คุ้มจริงโดนใจยกให้ LONKING
คุ้มจริงโดนใจยกให้ลองคิงวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ